นิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดออก
ล็อกรถแล้วล็อกรถแล้วล็อกรถแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดออก
เฮ้ยถอยก๊อตไอ้ก๊อต
ลบลบไปเกียร์ไปเกียร์ถ้าเจ็บเลือดออกนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บหนู
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
ไม่เจ็บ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 
ใครวะเนี่ยไอ้จอน
มามา
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วอยู่หน้า
โก้เล่นตรงนี้ขึ้นมา
เฮ้ยใจเย็นดิ จะเหยียบไปไหนไม่ต้องรีบ
มานี่มานี่ตามกูตามกูตามกู
เฮ้ยตรงนี้ซอยเยอะว่ะ
ไอ้เจ็บตัวไฟแถวนี้นะไฟแถวนี้ไฟแถวนี้หลบเล่นเล่น
ซอยมันเยอะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เจ็บตัวเจ็บตัว
ไปมืด
ขอบอกผมให้ปรับ
ที่มือที่มือดีนะกูไม่ลง
กูโดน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 ต้องลงแล้วจ้ะ
รถคุณนี่แหละ
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะได้
ไปผมโดนผมโดนผมโดน
เก็บเก็บแล้วพี่ แล้วโดนโฟกัสอยู่พี่
โอ้ยลงเถอะ
แม่งได้
เพื่อนคนนี้โดนเพื่อนคนนี้โดนเพื่อนคนนี้โดน
โดนโดนโดน
อะไร อะไร
ทีละคนทีละคนไม่ต้องรีบ
ทีละคนทีละคน
ทีละคน
อะไรโทษโทษปั๊ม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 
เฮ้ยถอยชน
สวยก่อน
โอ้ย
เฮ้ยกูโดนยิง
ช่วยหน่อยจอน
ช่วยตันตัน
กูช่วยกูช่วย
โดนผมโดนผมโดนผมโดน
ไอ้เมื่อจบสองคนนี้หน่อยจบสองคนนี้หน่อยเดี๋ยวผู้หญิงผู้ชายจบเลยจบเลย
ชุบชุบชุบผมหน่อย
จบเลยจบเลยจบเลย
ตันตัน
กูดึงแล้วพรกูดึงแล้วใจเย็นน้องนี่นะ จกอยู่ไหมน่ะ จก
อยู่ครับอยู่อ่ะผมขึ้นมา ตอนเด็กยากมิด
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบหน่อยบิลลี่ชุบพี่หน่อยบิลลี่ชุบพี่หน่อย
โอ้
ดึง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 
ครับตัวครับ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเกียร์ชุบหน่อยเกียร์
สิริชุบได้นะ
สิริชุบหน่อย
ดีดีดิชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยระวังระวัง
แต่พอกันต้นไปพอกันต้นไป
เฮ้ยหน่อยหน่อยชุบหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเย็นลงมันลงมัน
เก็บอาวุธออกจากพื้นที่นะครับออกจากพื้นที่ด้วย
ไปเชิญ
ชุบครับชุบครับ
ชุบไม่ได้นะครับ
ไม่ชุบไม่ชุบ
ชุบไม่ได้
แคนเซิลแคนเซิลแคนเซิล
ปลดล็อกหน่อยดิปลดล็อกหน่อย
กันเส้นแจ็ค
เฮ้ยจับเลย
ไอ้หวังไอ้หวังชุบดิ
นึงแป๊บนึง
อยู่เฉยเฉย
ปอดปอดเออ
อยู่บนรถอยู่บนรถพี่เจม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  เฮ้ยเชี่ย ที่เหลือฝากรถหมอเลย
ไป
กูตำรวจกูโดน
เก็บอาวุธแล้วเก็บ
ลบลบเวงลบไป
ไปหน่อยไปหน่อยกูตำรวจแม่นแม่นแม่น
อุ้ยอุ้ย
ผมปล่อยผมหมดแล้วกูตำรวจกูโดน
ตายควายหมดแล้วไม่เห็นหมดแล้ว
เฮ้ยปลดหน่อยปลดหน่อยที่นี่
มาแล้วมิลลี่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วกดแล้วกดไปแล้ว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 ออกแล้ว
เกียร์เกียร์เกียร์ปลดหน่อยปลดหน่อยบางปลดหน่อย
ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนเลย
ปลดหน่อยปลดหน่อยปลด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 
แล้วปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
เกียร์จอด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 มึงจอด
ช่วยผมด้วยครับ
จอด
จอดแล้วเพื่อนจอดแล้วจอดแล้ว
ฝากผู้ต้องหาในรถหน่อยฝากผู้ต้อง
เวียนผมเวียนหัวได้หมดแล้วเนี่ยพี่จะวิ่งทำไมอ่ะ
ช่วยเลยครับผมเฮ้ยช่วยเลยครับช่วยเลยครับช่วยเลยครับเดี๋ยว
จะอ้วกแล้วผม
คุณตำรวจครับบิลลี่ผิดอะไรครับบิลลี่ไม่ผิดนะครับคนดีนะ
เขาลากอุ้ยฉันก็คนดี
หารถหน่อยเอางี้เอางี้เอางี้
เอาไงนิกกี้
โอ้มาแหละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมขึ้นรถนั้นแล้วให้เขาขึ้นรถให้นะ
ไอ้หลอขึ้นรถไอ้หลอ
เดินไม่ได้
ปลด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 โอเคปลดแล้วปล่อยปลดแล้วปล่อยปลดแล้วปล่อย
ลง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 
พี่เบพูดไม่เอาทรงแล้วแบบว่าลิ้นรัวจัด
รถอยู่ไหนขอเอารถนะครับตำรวจเอารถนะ ขอเอารถนะครับเอารถนะครับ
แต่เมื่อกี้พี่จุ่มนะแต่เมื่อกี้พี่บิลลี่ เมื่อกี้พี่
ไปพี่ไป ไปก่อนสตาร์ท
หลวงบอ
น้อง
มองเพื่อน มองเพื่อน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 
อย่าเพิ่งชน
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงโดนชนโดนชน อย่าเพิ่งชน
กลับเลยกลับเลยกลับ
โดนชนครับ
โดนชนครับ
อย่าเพิ่งชนโดนชน
ครับ
โดนชน
เป็นตัวคนนึง
เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดยิงโอ้โหเดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว เปิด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 แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไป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 ออกก่อนออกก่อนย้อนออกก่อนเฮ้ยตาย
ไปเอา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 ไป
ไปรถ
ไหนโทนี่อยู่ไหนอะ
นี่ตัวนี้มันสลบ
รถยิงรถยิงคนบนรถ
ไม่ปล่อยเลยเฮียกูปล่อยเลย
ทำไมต้องยิงคนบนรถยิงคนบนรถ
ไป
ไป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 
ไปเลย
เดี๋ยวปะโอ้ยิงเก่งเหรอยิงเก่งเหรอยิงเก่งเหรอยิงเก่ง
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องปล่อยต้องปล่อย
ได้แล้ว
ต้องปล่อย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 
ตรงศพนั้นเราเคลียร์หมด
ผมไม่ตัดแอร์หรอวะ
เออคุ้มหมดเลยหมดเลย
ไอ้บิลลี่รถมือนี่เออหนูว่าไม่โดนจับไปจะเอารถไปให้
ไปดีคุ้มก็ได้
นิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บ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 เลือดออก
ล็อกรถแล้วล็อกรถแล้วล็อกรถแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดออก
เฮ้ยไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ลบไปเกียร์ไปเกียร์ถ้าเจ็บต้องเลือดออกนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บหนูนิดเดียว
ลบแล้วลบแล้ว
ไม่เจ็บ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 
พี่เพียวมาจาก
พี่เฉินเลยบอกว่าจะพาเขาไปขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
เขาแคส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 เข้ามา
โอ้โห นึกว่าจะพาเขาไปขึ้นสวรรค์เนี่ยจะพาเขาตกนรก
นิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไป
พี่เฉินเดี๋ยวไปลง
รถเราหมดเลยเหรอไอ้มึงไอ้รถยังมาขึ้นรถเราหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่อันนี้รถผม
คันพี่อ่ะคันพี่น่าจะไม่ใช่
โทษครับ
อย่าบอกนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เฮ้ยตลกลงขวาไปเลยอย่างเงี้ย
พี่เราลงแล้วขึ้นข้างในได้นี่ใช่ปะข้างหน้าลงได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฉินขึ้นสะพานมาพี่เฉินขึ้นสะพานมา
ปีนข้างบนบนขวา
วนมาวนมามานี่มานี่มานี่
เขาเกาะกลางเขาเกาะกลาง บนขวาเขาเล่นในเกาะกลางโดดลงรถเลยแล้วเขาเกาะกลาง
กูว่าแล้ว
ไปลง
ไอ้ตาเอาเฮ้ยต้องเอาแล้วอ่ะพี่
หน่วงชิบหายหน่วงชิบหาย
ข้ามฝั่งมาก่อน
ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน
หลงโดนหลงโดน
ออกมาค่ะ
ผมยิงให้พี่ผมยิงให้พี่ผมยิงให้
เดี๋ยวปล่อย
เล่นคนเดียวพอคนเดียวพอ
ก็ ตอนนี้
เฮ้ยจบโก้จบโก้จบโก้ไอ้บ้า
และมีคนตาย
cancel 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 ชุบแล้วนะแบ็ค cancel แล้ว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  cancel อยู่ cancel อยู่
วิ่งถอยไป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  เออ เวงมาไอ้เหี้ย
โอ้ยชุบดิชุบดิไอ้บ้าเจ้าชุบดิ
โอ้ยแบ็ค
เต้เต้
ปั๊มอยู่
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบพี่ ไอ้เหี้ยตีชุบพี่
จุ๊บจุ๊บไอ้วิ่งไอ้วิ่งจุ๊บกูไอ้วิ่งจุ๊บ
จากพื้นที่เก็บอาวุธครับ
ปั๊มพี่ปั๊มเออ
ชุบหน่อยพอชุบหน่อยพอ
ไอ้ชุบกูไปชุบกูไป ไอ้อ๋อกูหน่อยดิชุบปั๊มกูดิ
ตำรวจมันอยู่
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ย
เหี้ยบิลลี่บิลลี่
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย
ไม่เอาลงไม่เอา
ตำรวจชอบอ่ะชอบอ่ะ
ไม่ได้ลง
ช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนด่าไปสัตว์
หมดแล้ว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 ปั๊มแมวแมวปั๊ม
พี่
ดูแลดูแลใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยปลดแขนหมดแล้ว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 
ตำรวจช่วยหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ
เมื่อกี้เห็นตกตามมาคนหนึ่งนี่ใช่ปะ จบแล้วจบแล้วสิริไม่ต้องดูขึ้นไปช่วงบนขึ้นไปช่วงบนขึ้นไปช่วงบน
หมดแล้วหมดแล้ว
โหเสียเปรียบมากดู
เสียเปรียบจริงไม่เถียง
มีด็อกวะ
ตำรวจก็โดนตีทุบกู ทุบกู ทุบกู ทุบกู
ปลดล็อกหน่อย ปลดล็อกให้หน่อย
โอ้โหกระปืนมีอยู่ข้างกระบอก
โอ้โหซีรีส์
เลย
ไอ้บางจุกกูไอ้บางจุกกู
มือใคร
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เชิญชุบไอ้บางจุกกู
โอ้
แขนกูแขนกู แขนกู
ดึงขึ้นหน่อยสิ
แขนกูหน่อย
ไหนไหนไหน
ด้านหลัง
โอ้ฉุนว่ะ
ทับกูเต็ม
จะตาย
หมดแล้ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่แหละ
อ้าวแล้วสิไปชุบเขาอีกกูเหลือเชื่อ กูเบื่อว่ะ ฉุนเลยช็อตนี้
ขยันขับจัง
ไปเถอะตำรวจพวกเขามาแล้วค่ะตำรวจ
ไม่จริงจริงระเบิดจนจากรถอ่ะ
เงากูรอดไหมตอนนี้ ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก อ้าวโจ๊ก เหยื่อรถด้วยเหรอ
แล้วคนดี
กูโดนเพื่อนสองรอบเลยไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อ
เปิดนี้หน่อย
แล้วทำไมไม่วางแล้วเปิดเองก่อนล่ะครับ
พี่แวนหนูฝากหน่อย
283ครับ
มีสองคน
รอหมอนี่รอหมอนี่
หนูไปเอานี่รถ
ไอ้จอนไม่เอาจอน ไม่ได้ ลากไปลากไปที่รถลากไป
คนนี้ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะในรถหน่อยนี่อยู่ในรถ
เยี่ยเมื่อกี้แทง
ตำรวจเยอะผม
ไว้
เอาไม้เอาไม้ตีเอาไม้ตี
ลบลบ
เออสวย
ยูตำรวจพี่เหรอพี่เขาเชี่ยอะไรกันนี่ไอ้สัส
ไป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 
เอาผมโดนไปพี่
เฮ้ยผมไม่มีต้องแข่งแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไปเมื่อกี้ตีนบึ้มเลย โดนแล้วนะ
แล้วชนรถชมพู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พวกเราขับรถลงไปเหรอ โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดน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 
ถอยมาถอยมาระวังโดนยิง
เพื่อนโดนเพื่อนโดนพี่ยิงเพื่อนโดนอยู่
กูไม่ลงกูไม่ลงกูไม่ลง
เฮ้ยแทงนี้แทงนี้
แทงดิแทงแทง
ไม่เพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่
แทงแทงเฮ้ยลงมาเล่น ลงมาเล่นดิลงมาเล่นลงมาเล่นดิ
ลงไปตีไป
เฮ้ยกูโดนยิง
ไอ้เหี้ยชูดีแม่งหน่วง
ลงเร็วเร็วเร็วลง
ลบลบชูเอง
ลบลบทุบทุบกูทุบกู
ชูชู ว้าวชู
ชีวิต
ตาย
ปืนล่วงปืนล่วง
เป๊ปหัวกูเอง ไอ้โอ้โห
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ๋อม แทงแทงอ๋อม ช่วยด้วย
ล่วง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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบกูชุบกู ชุบฟังชุบฟัง
ชุบหน่อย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 
ครบหน่อยครบเบอร์หน่อยครบเบอร์หน่อยครบเบอร์หน่อย
ชุดใหม่ซันชุดใหม่ซัน
มาลีขึ้นมาจุ๊บกูหน่อยจุ๊บกูหน่อยบัง
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ได้ได้
ใครไปแพ้จุ๊บเลยครับเฮ้ยไง บังกูเล่นให้
เขาทำไมอ่ะ ทำไม
เออสวยเพื่อน
มึงชุบเขาทำไมมึงชุบเขาทำไม
คนเอาไปคนหน่อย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 
อะไร
เอาไว้ชุบสีเทาชุบสีขาว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันไปโดนเขาได้ไงวะ นี่แน่
ใครวะพี่
แม่งชุบฝั่งเขาต่อหน้าต่อ
มาพี่มาพี่มา โอ้ยเยอะเกิน
กระทืบมันกระทืบมันกระทืบไปสองกระทืบไปสอง กระทืบไปสอง มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ปีมึงโดนนะ ถีบแป้ง
เออกระทืบมันกระทืบมัน
กูเหลือเชื่อ
หมดแล้วก็ต้อง
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊ม
แท็กกูหายนะ
เอาไปโรงพยาบาลเลย
แท็กกูหายแท็กกูหาย
ปั๊มดีกว่าปั๊มปั๊มขึ้นมาปั๊มมา
ผมปั๊มเอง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 
ต้องหาแท็กอยู่บ้าง
หาคนที่เอาแท็กออกไปด้วย
ข้างบนข้างบน
ไม่มีเลยบิลลี่
มีเหรอ
มาดิสัตว์
ไม่เจอเลยครับ
ไหนอะ
เอาชุบกูเหรอ
ที่มันมา
เดี๋ยวไอสัตว์คนละแก๊งไม่เฮีย
พี่บิลลี่ชุบผม
ทำไมเขาไม่เก็บของบ้างเลย ไอ้บินมึงปล้นคนนี้ดิเขาไม่เก็บของบ้างเหรอ
มันเป็นวิธี
สายตาลายไง
สายตาลายมึงคิดเอาดิเขายังไม่รู้เลยเขามี dog tag ตอนนี้โทนี่ไปเช็ค
ไปตำรวจมาตำรวจมา
ไปดีกว่า
ชกเลยชกเลยชกเลยชก
ชอบพี่จอนเลยวะ
ไอ้เหี้ยถ้าใครเปิดไฟมั่วๆตัว
นี่ผมยืนตั้งแต่ผมยืนแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ปลดหน่อยมืด
พี่บินมาได้พี่ มาไหมมาไหม
ไปไหนอะ
ไม่ขายขายทั้งบ้านเลยอ่ะ ขายที่บางกระดาษดิ เอานี่คันนี้มันว่างนี่หว่า
เหมือนมีคนหลุดด้วยพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มีแม่แบบว่าไม่ตายอ่ะเป็นปืนพี่ตัวปืน
พวกเขาเหรอ
ใช่ครับพวกเขา
ตรงนี้เหรอหรือว่าอะไร
ไปฝั่งโน้นพี่
ฝั่งไหน
ทางพารถ เหมือนมีคนตามไปแต่ผมไม่รู้ทันแบบ
ตามไม่ทันดีวะ
นี่ไงพี่หลงกลับมาแล้ว เมื่อกี้ที20กลับมาแล้วพี่หลง อุ้ย
เมียมากดีว่ะ
ครับผม